แหม่มคะอยากจะสอบถามว่าก่อนที่จะทานดีบูลคุณครูมีอาการเป็นยังไงคะรู้สึกว่ามันปวดปวดเขา่า<ม>ปวดเข่ามากๆลาวซึ่งเราจะตอนนี้ด้วยวัยนะคะด้วยวัยของครูแหม่มน่ะมันเลยทําให้ปวดเขา่า<ม>เป็นเข่าเสื่อม,มแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม,มแล้วก็เวลาลูกนั่งดังกร๊กกร๊กกรกก๊ก<ม>นะคะก็เลยคือมันปวดมากค่ะปวดจนบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปนั่งยองยอง้ม กินแล้วมันดีครูแหม่มก็เลยลองตอนแรกเอ๊ะมันจะดีจริงไหมก็เลยลองลองมาสามกล่องนะคะสั่งมาสามกล่องรู้สึกกล่องกล่องที่สองแกะเป็นซองที่หกนะคะเพราะในกล่องนี้มันจะมีอยู่ห้าซอง mm hmm. อะนะคะแล้วรู้สึกตัวเองว่าดีและเบานะคะที่มันมันเริ่มที่ว่ามันจากอา,าการเจ็บปวดนอะ่ะมันเริ่มดีขึ้น mm hmm. ก็เลยทานต่อเนื่องมาจนถึงสามกล่องอาการที่ ที่เป็นอ่ะที่มันปวดเขา่าที่แบบก็ๆไม่มีค่ะแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดตาที่หมอแนะนำเพราะว่าทำไมกลัวการผ่าตัดหัวเข่ามากเพราะอะไรครูแแบบเป็นคนมีโรคประจําตัวโอโค่ะเบาหวานความดันไขมันมา,มาเป็นคณะเป็นคณะเป็นใจชุดใหญ่เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วการเป็นนักมวยเนี่ยมันก็ต้องฝึกซ้อมหนักไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโลเช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยๆก็ต้องมีอีกเจ็ดแปดโลแล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหารแล้วก็มาโดดจำ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะจ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็ยนสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเราในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลยไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูกเราไม่เคยกิน พอหลังจากเลิกมวยผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสาชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกลาลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนําให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านาน,านๆเนี่ยวัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้า,นา,นาน เราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับดีโบเน่การันตีโดยสามารถเพลรอลุนนะครับดีจริงๆ